สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิม กับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ที่อาจจะผิดพลาดบางประการข่าวก็เลยอาจจะมาช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ยังมีมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันเหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today ครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามข่าวในวันนี้ข่าวร้ายของรีซ เจมส์นะครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา เรดเลมอนโซดา แล้วก็ล่าสุดบ๊วยเลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki ครับ กับโปรโมชั่นพิเศษ ใครกำลังมองหารถยนต์ในช่วงปลายปีแบบนี้ฮะ แนะนำ Suzuki Triple Bonus Deal ครับ ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้ให้คุณถึง สาม ต่อนะครับ สนใจก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ไปว่ากันถึงโปรแกรมที่เชลซีจะเล่นคาราบาวคัพครับในการเจอกับมิดเดิลสเบรอมีการออกมาประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกมเหย้าเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ เก้า มกราคมครับ เวลาตีสาม และก็ลงเล่นนัดที่สอง เวลา ยี่สิบสาม มกราคม เวลาตีสาม เช่นกันนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้มีดราม่าเรื่องของยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกครับ ก็มีรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยปฏิเสธเข้าร่วมยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกโดยแถลงว่าจุดยืนของเราไม่เปลี่ยนแปลงครับ เราเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าด้วยการทำงานร่วมกับ Premier League เอฟ เอ และสโมสรอื่นๆในยุโรป ผ่านความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของเรากับ อี ซี เอ และกับ ยูฟ่า และ ฟีฟ่า เราสามารถร่วมกันพัฒนาเกมยุโรปต่อไปเพื่อประโยชน์ของทุกคน ขณะเดียวกันก็มีรายงานบอกว่าโรเมโอลาเวียครับมีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมที่คอปแฮมเมื่อวันพฤหัสบดี นอกจากนี้ครับก็ยังมีรายชื่อนักเตะที่บาดเจ็บกลับมาลงฝึกซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับ ก็มีโรเมโอลาเวีย เลสลี่อูโกชุกวู แล้วก็คานี่ชุกวูเอเมกา ขณะเดียวกันข่าวดีครับจากฟุตบอลลอนดอนบอกว่าทางเบนชิเวลเนี่ยใกล้จะกลับมาลงซ้อมให้กับเชลซีแล้ว และคาดว่าจะกลับมาเร็วกว่ากำหนดไว้ ส่วนแบรดลอก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าริสเจมเนี่ยนะฮะเตรียมเข้ารับการผ่าตัดอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงที่ฟินแลนด์โดยใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือน ซึ่งล่าสุดครับก็ ไอ จี ส่วนตัวของริสเจมก็ลงบอกว่าริสเจมเนี่ยโพสต์ภาพของตัวเองหลังจากผ่าตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผ่าตัดได้อย่างปลอดภัย โดยที่ริสเจมออกมาเปิดเผยถึงการผ่าตัดครั้งนี้ครับ เขาบอกโลกฟุตบอลรู้แล้วว่าผมได้รับบาดเจ็บ แต่การรักษาที่ผมเลือกครั้งนี้ต้องใช้เวลานานกว่าปกติ เพื่อที่จะหาทางออกที่ดีที่สุด ผมเข้ารับการผ่าตัดแล้ววันนี้ครับ เพื่อพยายามแก้ไขปัญหาแฮมสตริงเรื้อรัง กระบวนการฟื้นฟูเริ่มขึ้นแล้ว ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บครั้งนี้เนี่ยผมได้รับการ support จากหลายคนมากๆแต่ก็มีกระแสด้านลบและความเกลียดชังเยอะมากๆเช่นกัน เชื่อผมนะครับผมเองก็ไม่อยากได้รับบาดเจ็บแบบนี้เลยผมมีความสุขที่สุดเวลาที่ได้ลงเล่นฟุตบอล ผมขอบคุณหลายคนเข้าใจและ support ผมทั้งในช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีมันคือการเดินทางที่ยาวนานรักษาตัวกันด้วยนะครับจากรีซเจมส์ ขณะเดียวกันครับเอนโซ ฟ ร์นันเดสพูดถึงฟอร์มใน ที่ดีของตัวเองครับเขาบอกผมคิดว่าเกมแรกของฤดูกาลกับลิเวอร์พูลถือเป็นเกมที่ดีที่สุดที่ผมเคยมีในฤดูกาลนี้และผมรู้สึกว่าผมทำได้ดี ขณะเดียวกันมีรายงานว่าเชลซีทำสถิติแย่งเอาบอลกลับมาครองได้ในพื้นที่แดนสามในแนวรุกได้มากที่สุดใน Premier League ที่จำนวนหนึ่งร้อยสิบสามครั้ง ส่วนเมื่อวานกระแสเรื่องการซื้อขายย้ายทีมครับทางเดวิดออนสตีนเนี่ยโพสต์หลายทวิตเตอร์เลยเขาบอกว่าในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าคาดว่าเชลซีจะมีการเลือกกองหน้าอาจจะเป็นไปได้ว่าจะมีการบรรลุข้อตกลงในเดือนมกราคมแต่จะเข้าร่วมทีมหลังจากจบฤดูกาล นอกจากนี้เขาบอกว่าเชื่อว่าอีวานโทนี่จะไม่อยู่ใน list รายชื่อกองหน้าของเชลซี สื่อในต่างประเทศก็บอกว่าเชลซีเนี่ยสนใจในตัวของนิโคโลบาเลล่าครับกองกลางของอินเตอร์มิลานซึ่งนอกจากเชลซีแล้วเนี่ยก็มีลิเวอร์พูลด้วยครับที่ให้ความสนใจแต่คิดว่าน่าจะเป็นข่าวลือนะฮะ ขณะเดียวกันทอล์กสปอร์ตรายงานบอกว่าสเปอร์และเวสต์แฮมครับกำลังรออยู่ถ้าเชลซีจะตัดสินใจขายคอนอร์กาลาเกอร์ออกจากทีม ซึ่งแมตต์ลอเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่คิดว่าคอนอร์กาลาเกอร์จะถูกขายในเดือนมกราคมเหมือนในซัมเมอร์ที่ผ่านมาชื่อของกาลาเกอร์เนี่ยอยู่ในรายชื่อนักเตะที่จะถูกปล่อยให้กับสโมสรอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ออนสตีนยังบอกว่าเชลซีจะพิจารณาขายกาลาเกอร์ในราคาที่เหมาะสมกับเขาเท่านั้นเพราะพวกเขาไม่กระตือรือร้นที่จะขายนักเตะในตลาดซื้อขายที่กำลังจะมาถึง นอกจากนี้ออนสตีนยังรายงานบอกว่าเชลซีมีกองกลางตัวรับมากกว่าตำแหน่งอื่นๆครับซึ่งอาจเป็นส่วนหนึ่ง เป็นเหตุผลที่ข้อเสนอสำหรับคอนอร์กาลาเกอร์อาจจะถูกพิจารณาในเดือนหน้าพูดง่ายว่าก็มีโอกาสจะขายออกจากทีมนะฮะ ขณะที่เดอะแอตเลติกครับก็บอกว่าสเปอร์พยายามจะบรรลุข้อตกลงกับเชลซีเพื่อคว้าตัวกาลาเกอร์ในเดือนมกราคมหากเขาพร้อมย้ายทีมโดยแหล่งข่าวใกล้ชิดเชื่อว่าเชลซีบอกกับพวกเขาแล้วว่าพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอ ส่วน Sky Sport ครับบอกว่าสเปอร์ยังให้ความสนใจกาลาเกอร์ในเดือนมกราคมนี้ซึ่งเชลซีเองก็พร้อมรับฟังข้อเสนอครับเชื่อกันว่าสเปอร์มีข้อเสนอรอไว้แล้วเช่นกันตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่เชลซีไม่ยอมขายเพราะนักเตะพัฒนาฟอร์มกลับมาได้ดีมากๆในช่วงก่อนตลาดจะปิดและเชลซีเองก็ยังไม่มีไม่มีทางเลือกในตำแหน่งกองกลางมากเพียงพอ ในเวลานั้นนะครับเพราะฉะนั้นในเคสของกัลลาเกอร์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนขายออกจากทีมเหมือนกันนะฮะในเดือนมกราคมเนื่องจากสัญญาก็กำลังจะหมดแล้วนะครับอ่ะเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรครับถ้าเชลซีจะปล่อยกัลลาเกอร์หรือว่าถ้าปล่อยเนี่ยค่าตัวเท่าไหร่หรือถ้าไม่อยากขายก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ